สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนนะคะเนาะ อันนี้ตีเอาเห็ดมาให้เบิ่งค่ะ อันนี้เป็นเห็ดที่ตีไปเก็บมาจากป่าหิมะรอบที่สองนะจ๊ะเนาะ ตีก็มาถ่ายใส่ตะกร้านี้ไว้นะคะ เพื่อว่ามันจะได้อยู่ได้โดนๆเนาะค่ะ อันนี้ตีทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะ ในถาดนี้เนาะ แต่เอามาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ ว่าทั้งหมดที่เฮาได้มาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่เราตีแยกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ให้บ้างเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เห็ดซุมนี้นะคะจะอยู่นอกบ้านเนาะค่ะมันนอกบ้านนอกไออยู่ข้างนอกเนาะค่ะ มันจะอยู่ได้โดนเนาะค่ะเนาะเบิ่งดอกเห็ดดีจ้ะ พี่น้องเอ้ยตีเสียดายค่ะ บางคลิป อ่า ที่ใส่ถุงมือแล้วที่นี่ช่วงที่ตีถ่ายคลิปนะคะ บางทีมันกดบ่ถูกไหมค่ะ มันกดแล้วมัน กล้องมันบ่เล่นเนาะค่ะ เสียดายค่ะ มันมีหลายจุดเลยที่ตีบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อย่างเช่นจุดนี้ที่ไปพ้อดอกใหญ่ๆนี่เนาะ ตีบ่ได้ถ่ายค่ะ มัน บ่แม่นบ่ได้ถ่าย มันถ่ายอยู่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ มือเฮามันไปกดแล้วที่นี่ ฝนมันก็ตกนำเนาะจ้ะเนาะ มือเฮาไปกดแล้วที่นี่มัน มันบ่เล่นนะคะ ตั้งหลายรอบด้วยค่ะ ก็มาเบิ่งกล้อง อ้าว กล้องบ่ได้เล่น เว้าไปเก็บไปจนจะหมดแล้วค่ะ เสียดายอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้องเลยบ่ได้เห็นเห็ดดอกงามตอนที่ตีเก็บนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วตีก็มานั่งทำความสะอาด อันนี้ส่งออเดอร์คือเก่าจ้ะ ออเดอร์ในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เห็ดมันปูตีบ่ค่อยได้ตากค่ะ เพราะว่าส่วนมากตีเก็บมาตีก็เอ่อเอาทยอยขายออกไปเนาะจ้ะ ถ้าแม่นส่งตามบ้านเนาะค่ะ ตีก็จะทำความสะอาดดีแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ่คือจั่งเราเอาไปขายส่งขายเด้อค่ะ ถ้าคือจั่งพี่ คือจั่งรอบแรกที่ตีเก็บมาแล้วตีแบบบ่ได้ทำความสะอาดตัดขาเนาะค่ะ อันนั้นตีส่ง ให้พี่เพิ่นเอาไปขายให้ต่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ต้องมานั่งทำความสะอาดเห็ดเนาะค่ะ ก็คือว่าเก็บมาก็ส่งให้เพิ่นเลยเนาะค่ะ มันก็จะได้ เราก็ส่งได้ในราคาถูกถูกเนาะค่ะ จั่งนั่งทำความสะอาดนี่ เราก็จะขายในราคาที่ เต็มขึ้นมาแหน่จักหน่อยก็ โลหนึ่ง โลหนึ่งตีขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโครนเนาะค่ะเนาะ ถ้าแบบนั่งทำความสะอาดตัดขาเรียบร้อยเนาะค่ะ แบบ เอาไปแล้วพร้อมกินได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบโครน ถ้าแบบบ่ได้ทำความสะอาด บ่ได้ตัดขา บ่ได้เฮ็ดอิหยังนะคะ เก็บมาส่งเลย อันนั้นแค่หกสิบโครนค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ตอนนี้อันพี่เราเซาไปส่งแล้วค่ะ เพราะสวีเดนเพิ่นปิด เอ้ย นอร์เวย์กับสวีเดนเพิ่นบ่ให้ไปมาหาสู่กันแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปได้อยู่แต่ว่าต้องไปส่งครึ่งทางครึ่งต่อครึ่งค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ไปแล้วเนาะ ตีก็เลยบ่เก็บต่อบ่เก็บส่งให้เพิ่นเนาะค่ะตีก็เลยขาย ขายตามหมู่บ้านเอาจ้ะเสียงแมวเล่นลูกแก้ว ได้ขายแล้วจ้ะเนาะบ่ได้เก็บมาแล้วก็ เอามาแบบว่า แซ่บ่ได้กินเจ้าของสิค่ะได้ขายออกไปเพราะเขาเก็บกันทุกปีอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เก็บมาก็ขายไปบ้าง ไปใหญ่เอาไปเฮ็ดหม่องเฮ็ดงานนำนำแน่เนาะจ้ะ โอ้เสียงแมวเล่นลูกแก้วอันนี้ตีเอาเห็ดมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตีขอจะขอตัดขาไปเรื่อยเนาะจ้ะเอาเดี๋ยวเห็ดมาให้เบิ่งก่อน เก็บมาแล้วก็รีวิวให้ดูด้วยนะจ๊ะเนาะถ้าจะได้รู้ว่าแต่ละรอบตีเก็บมา ตีได้มาหลายปานใดเนาะจ๊ะเนาะ แต่บางรอบก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะบ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะ จนได้ฝ่าวๆค่ะ อันนี้ที่เก็บมาแต่เมื่อวานพุ่นเด้ค่ะ เก็บมามานั่งทำความสะอาดเอ่อในตะกร้านี่เนาะยังบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพราะมันค่ำค่ะ ตอนนี้ที่มาเฮ็ดอันนี้เป็น วันที่สองแล้วค่ะ ตะกร้านี่ก็เฮ็ด นั่งทำความสะอาดอยู่ มื้อหนึ่งพุ่นล่ะจ้ะ มื้อหรือสองมื้อเนาะ ทั่วจะเฮ็ดแล้วค่ะ เพราะยามตีเฮ็ดทำความสะอาดเฮ็ดตีใช้เวลาโดนค่ะโดนกว่าเก็บตีจะเก็บเฮ็ดเร็วแน่แต่ว่านั่งยามทำความสะอาดตีค่อนข้างจะ ละเอียดเนาะค่ะ จะให้แบบสกปรกน้อยที่สุดนะคะ ถ้าเราขายตามหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ บางคนก็จะเห็นตีเก็บเห็ดเร็วๆแต่ทำความสะอาดช้าๆเนาะค่ะ ถ้าทำความสะอาดบ่ละเอียดบ่งามจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็บ่อยากซื้อต่อเนาะจ้ะเนาะปีหน้า นี่ค่ะ เราเฮ็ดเพื่อเราได้ลูกค้าต่อจ้ะ เฮ็ดทำสวยๆ เก็บมาแล้วมานั่งเรียกนั่งใส่อยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บเอาทุกอย่างทั้งหญ้าทั้งยุง ตีก็จะเก็บเห็ดสไตล์เดียว สไตล์ตีแหละเนาะค่ะเนาะ เก็บไปคุยไป เสียงดังป่าลั่น เนาะจ้ะ ถ้าบ่ดังก็บ่ม่วนพี่น้องพี่น้องบ่ตื่นเต้นเนาะ ย่างตำเอาโลดก็บ่ม่วนค่ะ มันต้องมีการพูดคุยสร้างสร้างคือหยังเกาะ สร้างบรรยากาศสร้างอันให้พี่น้องได้ตื่นเต้นไปนำจ้ะ มันก็สิม่วนพี่น้องเอ้ย คือจั่งเราเนาะค่ะขนาดเราไปเห็น ช่องบางช่องที่เพิ่นแบบเก็บเห็ดเพิ่นก็งามงามดอกค่ะแต่เพิ่นก็เก็บอ่า ยิ้ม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 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่เว้าแหมค่ะ แต่ว่าตีน่ะ เบาหลายเบาเกิน เบิ่งดอกเห็ดตีค่ะพี่น้อง งามเนาะ อุ้ยมืดมืดบ่พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอ้ย มันก็เป็นมืดมืดเป็นที่นี่ มืดได้จ้ะตีว่า โทรศัพท์เริ่มสิ ไปทางเขาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย โดนฝนโดนอันนี้ก็ จักสิบ่ดีแล้วค่ะเด็กน้อยเสียงดังเด้อจ้ะเด็กน้อยพอดีอ่า โอกุดกับหมู่เพิ่นเล่นกันเนาะค่ะ กุดกับหมู่เพิ่นเล่นกัน เสียงดัง คุณยายไปรับตัวน้อยจ้ะ เขาเอาลูกมาฝากให้เลี้ยงจ้ะมื้อนี้ ดอกเห็ดงามอยู่ค่ะ ดอกเห็ดสวยอยู่ อันนี้เป็นโซนป่าหิมะเหรอคะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งโซนนี้ตีบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องได้ได้เบิ่งกันตอนที่ตีไลฟ์สดตีบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโซนนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้โซนที่สองจ้ะ อ่า โซนแรกตีเก็บไปอ่าป่าหิมะเก็บไปหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นมันก็เป็นป่าหิมะเดียวกันล่ะค่ะแต่มันอยู่คนละโซนโซนแรกที่ตีถ่ายตอนตีไลฟ์สดอันนั้นตีเก็บหมดแล้วนะคะตั้งแต่รอบแรกเนาะแล้วก็โซนที่สองอันนี้ทัดลงมาค่ะลงมา ย้อนลงมาทางข้างล่างจักหน่อยอันนี้ตีไปเก็บรอบที่สองจ้ะ แต่มันเป็นป่าเดียวกันค่ะแต่ว่าป่ามัน เอ่อเห็ดมันเวิ้งใหญ่เนาะค่ะเนาะมันก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่บ่ทันได้หมด เนี่ยจ้ะ เห็ดป่าหิมะเยอะ แต่ว่าป่าตรงข้ามกันตีบ่ได้ไปเก็บแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นเริ่มยิงสัตว์แล้วจ้ะพี่น้อง ก็พ่อใหญ่บ่พาไปแล้วค่ะ เขาเจ้ายิงล่าสัตว์ใหญ่กัน ก็เลยพ่อใหญ่เลยบ่พาไป เซาไปแล้วตรงนั้นมันไปก็ไปป่าอื่นค่ะบ่ไปป่านั้นเนาะ มันอันตรายเพิ่นว่า เพราะยามเขาเจ้าล่าสัตว์จักจักสิลูกปืนจักสิสัตว์แล่นมาหาแล้วค่ะ เราก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะปลอดภัยไว้ดีที่สุดค่ะ ตัดขาเห็ดไปนำคุยกับพี่น้องไปนำจ้ะเดี๋ยวตีตัดเอาเศษหญ้าใส่ออกก่อนแล้วตีมานั่งปัดเศษอันนี้ค่ะที่นี่ ปัดเศษ เอ่อพวกเศษ ใบบงใบไม้ออกจ้ะ เดี๋ยวคลิปจะทยอยลงให้เรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อาจสิลงให้ช้าแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางเทื่อตีกลับมาสิล่ะค่ะก็มานั่งทำความสะอาดเห็ด แล้วก็ ทจะได้ไป เอ่อเขาหยังเกาะไปต่อคลิปเราจะได้เป็นดาวน์โหลดให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะก็ใช้เวลา หลายมื้อเติบจ้ะเพราะว่ารอบหนึ่งรอบหนึ่งตีไปตีก็เฮ็ดหลายคลิปเนาะค่ะเนาะ ได้ประมาณคลิปสองคลิปสามคลิปพู้นล่ะค่ะแต่ละรอบที่ไปเก็บเนาะค่ะเนาะรอบนี้ตีก็ได้มา หลายคลิปอยู่ค่ะ ทยอยลงให้เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อาจจะช้าแน่นั่นล่ะค่ะ ตีก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่รอชมรอติดตามคลิปของตีแต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะบางมื้อก็ได้ลงถ้ามื้อใดตัดแล้วตัดคลิปแล้วไวก็ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะมื้อใดตัดคลิปบ่แล้วจั่งซี้ค่ะก็บ่ได้ลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไหนจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอีกค่ะมันก็ใช้เวลา โดนแหน่กว่ากว่าคนอื่นเพิ่นเนาะค่ะ คนอื่นที่เพิ่นบ่มีลูกเพิ่นถ่ายแล้วเพิ่นก็ลงให้เลยเนาะจ้ะเนาะตีก็ต้องมาดูแลเลี้ยงลูกนำจ้ะ หาข้าวหาน้ำเฮ็ดทุกอย่างค่ะ เตรียมเสื้อผ้าเตรียมหยังให้ลูก อาบน้ำอาบท่าจั่งซี้ค่ะ บางตอนนี้ก็มาสอนการบ้าน ลูกน้อยเลิกเรียนมานั่งสอนการบ้านนะคะ จะได้เฮ็ดคลิปตัดต่อคลิปตอบคอมเมนต์พี่น้องก็ช่วงเด็กน้อยนอนหลับหนึ่งเด็กน้อยนอนหลับสองเด็กน้อยไปโรงเรียน ก็คือได้มาทำความสะอาดเห็ดแล้วก็ได้มานั่งโหลดคลิป ต่อคลิปให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เด็กน้อยเลิกเรียนหรือเด็กน้อยอันนี้ค่ะบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเพราะว่าเราก็ให้เวลานำลูก ให้เวลากับลูกนำเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่ามานั่งเฮ็ดแต่คลิปอย่างเดียวเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะคลิป ตีมันก็เลยต้องทยอยออกค่ะ ทยอยออกไปเรื่อยๆค่ะ อาจสิช้าแหน่เนาะจ้ะเนาะ เพราะตีมีลูกน้อยจ้ะพี่น้อง ยามเข้าป่าก็สิฟ้าวเข้าป่าฟ้าวเก็บฟ้าวออกค่ะ ต้องมา ไปรับไปส่งเพิ่นไปรับมาเฮ็ดกับข้าว เก็บออกมาแล้วก็มานั่งเฮ็ดกับข้าวให้ลูกซะก่อนก่อนจะได้มานั่งเคลียร์ เห็ดเจ้าของจ้ะ เสียงโทรศัพท์ลูกชาย ตอนนี้ตีก็จะขอตัวไปก่อนนะคะพอดีโทรศัพท์ตีมันเริ่มฮ้อนเนาะค่ะมันเริ่มแบบอันนี้แล้วเนาะค่ะนอกจากนั้นมาพรคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเกาจ้าสวัสดีค่ะ